ค่ะ กราบสวัสดีงามๆ พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพรพารวยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ มื้อนี้กะช่างกำลังใส่เกศองค์ปู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะ สำหรับเอฟซีแฟนช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะ ถ้ามักถ้าชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องพรพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ตอนนี้องค์ปู่เฮาก็คืบหน้าไปได้หลายแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับองค์ปู่ขาวนาคราชเก้าเศียรเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ นี่ก็ล้วนแล้วมาจากน้ำใจเอฟซีแฟนช่องเบิดเปิดเรือค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับเอฟซีแฟนช่องเนาะค่ะ ผู้อยากร่วมบุญเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ส่วนทางหางเนาะค่ะ เขียนใส่แผ่นทอง เป็นเจ้าภาพส่วนหางเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ก็สิอยู่ซุ่มกินเย็นค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ซุ่มกินเย็นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ส่วนไปทางท้องเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ไปทางท้องเนี่ยเนาะค่ะ ก็สิบ่อึดอยู่อึดกินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มากด้วยทรัพย์สินเงินทองเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ส่วนท้องเนาะค่ะ บ่อดบ่อยาก ไม่ยากไม่จน ไม่ยากไม่จนค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนท้องค่ะ สำหรับผู้ข้าราชการงานเมือง หรือว่าผู้ที่อำนาจวาสนาหลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อยากเป็นเจ้าคนนายคนเนาะค่ะ มาเป็นเจ้าภาพเศียรให้ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับเอฟซีแฟนช่องเนาะค่ะ ก็ขอบคุณคุณแม่นงนุชนำเนาะค่ะ เพิ่นก็เป็นเจ้าภาพมาเด้อค่ะ คุณแม่เด้อค่ะ อันนี้ความคืบหน้าขององค์ปู่เฮาเนาะค่ะ ใกล้สิประสบความสำเร็จแล้วเด้อแม่เด้อค่ะ ขอบคุณคุณแม่เนาะค่ะ ที่บ่ถิ่มบ่ปะเนาะค่ะ นี่เพิ่นก็ฝากเงินมาซื้อข้าวสารแหน่ ซื้อน้ำแหน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถวายวัดวาอารามที่เพิ่นขาดแคลนเนาะค่ะ คุณแม่นงนุชเนาะค่ะ ก็ขอบคุณคุณแม่นงนุชเนาะค่ะ กับเอฟซีแฟนช่องเนาะค่ะ ทุกๆ ท่านนำเด้อค่ะ ที่เอ่ยนามก็ดี บ่เอ่ยนามก็ดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ สำหรับเอฟซีเบิดเปอเรอเนาะค่ะ ก็มาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ที่เคยร่วมมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาเอาความสำเร็จไปนำกันค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับผู้อยากเป็นเจ้าคนเนาะค่ะ การงานการเงิน ซื้อเลขบ่ถืก สุยหน้าสุยหลังค่ะพี่น้องค่ะ เฮาก็มาเขียนชื่อนามสกุลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วันเดือนปีเกิดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อที่สิให้เกจิอาจารย์ดังเนาะค่ะ สวดแล้วก็เอาลงองค์ปู่ขาวนาคราชเฮานี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เก้าเศียรค่ะพี่น้องค่ะ บารมีองค์ปู่ขอให้หนุนให้นำเนาะค่ะ ปกปักรักษาลูกหลานเอฟซีแฟนช่องเนาะค่ะ ที่ได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บางคนก็ถามว่า เอ๊ะ ตอนนี้เฮ็ดบุญยังทันบ่ ทันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากสวยอยากงามเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาเป็นเจ้าภาพสีค่ะ ก็นี่ก็ขอบคุณคุณแม่สายทองชัยกมลเนาะค่ะ ก็ได้ออกมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ก็ยังบ่พอค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับเจ้าภาพสีเนาะค่ะ ก็สิได้ขอ น้ำใจจากเอฟซีแฟนช่องเนาะค่ะ ผู้ละเล็กผู้ละน้อย เพื่อที่สิมาเป็นเจ้าภาพสี แต่ว่าสำหรับเอฟซีแฟนช่องเนาะค่ะ ที่อยากร่วมเป็นเจ้าภาพเจ็ด ตอนนี้ก็ทันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตอนนี้ยังทันค่ะพี่น้องค่ะ เจ็ดหนึ่งก็เจ็ดละ 79 บาทเนาะค่ะ ผู้ลางคนก็อยากเฮ็ด 57 97 เพื่อเป็นสิริมงคลเนาะค่ะ แต่ว่า 97 นี่ก็เป็นสิริมงคลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เจ็ดละ 79 บาทเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับเอฟซีแฟนช่องเนาะค่ะ ที่อยากร่วมบุญ อยากเฮ็ด อยากสร้างก็ยังทันค่ะพี่น้องค่ะ แล้ววันนี้ก็ดีใจกับเอฟซีแฟนช่องเนาะค่ะ บางท่านอาจสิลืมว่าแอดปล่อยไปแล้ว 359 356 ค่ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แอดก็บอกว่าเลข 6 กับเลข 9 มันเป็นตัวเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะค่ะ ผู้ใดเบิ่งคลิปก็สิได้โชคได้หมานไปนำกันเนาะค่ะ ผู้ใดลืมอาจสิบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นงวดนี้ห้ามลืมห้ามพลาดค่ะพี่น้องค่ะ เห็นคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ลอยโองโลงโตบักใหญ่มากคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตามที่แอดเห็นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็สิเป็น 217 ค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าบ่ถืกจังใดก็อย่าว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ่มีผู้ใดเก่งเกินเลขเนาะค่ะ แต่ถ้าบุญพาวาสนามี เคยฮ่วมเฮ็ดฮ่วมสร้างเนาะค่ะ ค้ำชูเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค้ำชูบำรุงเนาะค่ะ ศาสนาหรือวัดวาอารามต่างๆ เนาะค่ะ ซึ่งตอนนี้แอดก็ตั้งใจอยู่สองอย่างเนาะค่ะ สร้างองค์ปู่ขาวนาคราชเฮาแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็สิเหลือถ้ำหมาจอกนะคะ แอดก็สิหาสังกะสี 24 แผ่นค่ะพี่น้องค่ะ 24 แผ่นเนาะค่ะ เพื่อที่สิไปมุงศาลาน้อยศาลาสันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เนื่องจากเอาไผ่หญ้าเฮ็ดเนาะค่ะ แอดบ่อยู่ 2 ปีแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มันกะผุกะพังกะโยดลงเบิดละค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับเอฟซีแฟนช่องเนาะค่ะ ผู้ใดมีสังกะสีเก่าสังกะสีฮ้างเนาะค่ะ ที่บ่ใช้แล้วเนาะค่ะ หรือว่าอยากบริจาคเป็นสังกะสีที่บ่ไกลเกินไปเนาะค่ะ ที่บ่ไกลเกินไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อยู่ระหว่างขอนแก่น อุดร หนองคายเนาะค่ะ สามจังหวัดนี้แอดเดินทางไปเอาได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ สำหรับผู้ที่รื้อบ้านรื้อซองเนาะค่ะ เฮ็ดบ้านใหม่เนาะค่ะ เหลือกระเบื้องแตกกระเบื้องฮ้างแน่ สังกะสีเก่าสังกะสีฮ้างที่บ่ใช้แล้ว บริจาคได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ บริจาคได้เนาะค่ะ แอดมินพร้อมที่สิเดินทางไปรับฮอดหม่องฮอดบ่อนเนาะค่ะ ขอนแก่น อุดร หนองคายเท่านั้นนะคะพี่น้องเด้อ ถ้าไกลเกินนั้นเดี๋ยวแอดสิบ่มีค่าน้ำมันค่ะพี่น้องค่ะ แต่ถ้าอยู่ไกลเกินนั้นอยากทานอีหลีนั่น ถ้าซอยค่าน้ำมันแอดก็สิไปเอาได้อยู่ค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับผู้ที่มีกองไว้ข้างบ้านข้างเฮือนข้างซานบ่ใช้บ่สอยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อยากเอามาร่วมเฮ็ดบุญเนาะค่ะ มุงหอฉันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ใจก็อยากได้สังกะสีใหม่หั่นล่ะพี่น้องค่ะ เนื่องจากมันบ่มีจตุปัจจัย ของเก่าก็ดีก็บ่มีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ของเก่าก็ดีก็บ่มีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับบ่ได้ว่าจำเป็นต้อง โอนเป็นปัจจุปัจจัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มีของเก่าของฮ้างเนาะค่ะ สังกะสีเก่าสังกะสีฮ้างที่บ่ใช้แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ที่รื้อแล้วกองไว้ซื่อๆ นั่น โทรบอกแอดพรพารวยได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแอดก็สิไปนำเอาฮอดหม่องฮอดบ่อนพุ้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับเอฟซีแฟนช่อง แต่ไพหญ้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะ ที่ทางพระธาตุหนองหมัดเพิ่นก็ซอยมา 10 ไพเนาะค่ะ แต่ว่าแอดน่ะอยากเปลี่ยนเป็นสังกะสีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เนื่องจากหญ้านี่มันสิได้แค่ปีกว่าบ่ถึง 2 ปีมันโยดเบิดพี่น้องค่ะ พระสันข้าวสันน้ำนี่ก็เวลาฝนตกรินมาก็ข้าวปนน้ำฝนล่ะค่ะพี่น้อง ก็คิดว่ามันสิเป็นตาอีโตนส่ำใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปเห็นแล้วก็ โอ้ พออยากน้ำตาสิไหลค่ะพี่น้องค่ะ บ่อนเพิ่นทุกข์ บ่อนที่เพิ่นว่าเพิ่นทุกข์เพิ่นยากนี่ก็ยังมีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สายปฏิบัติซะแล้วเนาะค่ะ เพิ่นอยู่แบบสมถะเนาะค่ะพี่น้องเด้อ เฮาก็อย่าถิ่มอย่าป๋าเพิ่นเนาะค่ะ พระดีๆ เพิ่นก็ยังหลายพี่น้องค่ะ ผู้ที่เพิ่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็หลาย แต่ว่าบ่มีคนนำเสนอซื่อๆ พี่น้อง ถ้าเวลาเฮ็ดเสียเฮ็ดหยังเพิ่นค่อยเสนอหลายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเวลาพระที่เพิ่นเฮ็ดคุณงามความดีก็หลายเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพราะฉะนั้นเฮาก็อย่าไปตัดสินเพิ่นด้วยที่ว่าเฮารู้เท่าบ่ถึงการเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นมันสิเป็นบาปต่อเฮาเนาะค่ะ ผู้ใดสิดีผู้ใดสิชั่วเฮาก็บ่ต้องไปว่าให้เพิ่นดอกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผู้เพิ่นดีก็มีค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางที่แอดเห็นลอยองค์ลงมาเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้ย้ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักกะจัดนำ ผู้ใดขัดกะผ่านค่ะพี่น้องค่ะ 217 นะคะ เดี๋ยวแอดสิขึ้นท้ายคลิปให้อีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็ส่วนทางเอฟซีแฟนช่องเนาะค่ะ อย่าลืมนะคะพี่น้องเด้อ ผู้ใดมีสังกะสีเก่าสังกะสีฮ้างก็โทรบอกแอดพรพารวยได้เนาะค่ะ ที่สิบริจาคไปมุงหอฉันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แอดสิใส่ 24 แผ่นหนึ่งดอกค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเป็นสังกะสีใหม่ก็แผ่นหนึ่งก็ 200 กว่าบาทค่ะพี่น้องค่ะ แผ่นหนึ่งก็ 200 กว่าบาทค่ะ สำหรับผู้อยากเป็นเจ้าภาพสี เจ้าภาพเจ็ด เจ้าภาพดวงตาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผู้ใดหูฝ้าตาฟาง อยากหูแจ้งตาใสเนาะค่ะ ก็มาร่วมเนาะค่ะ ปั้นองค์ปู่ขาวนาคราชเก้าเศียรนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ เฮามาเฮ็ดมาสร้างจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง เฮาก็สิได้ไว้ให้ลูกให้หลานเนาะค่ะ รุ่นหลังได้มากราบมาไหว้ว่าเคยสร้างองค์ปู่ขาวนาคราชไว้อยู่อำเภอโพนพิสัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ อันนี้ลานธรรมเนาะค่ะ ที่อยู่สำหรับเอฟซีแฟนช่องสิเดินทางมาเนาะค่ะ ร่วมเนาะค่ะพี่น้อง คิดว่าช่างเพิ่นก็สิเฮ็ดให้แล้วก่อนออกพรรษานี่ ออกพรรษาเฮาก็สิหามื้อสันวันดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาเฉลิมฉลองหรือว่ามาพุทธาภิเษกหรือว่ามาหยังล่ะค่ะพี่น้อง เขาเจ้าฮ้องว่าหยังก็บวงสรวงพี่น้องค่ะ ฮ้องบวงสรวง เอ้า ฮ้องบ่ถืกก็กราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เก่งปานใดพี่น้องค่ะ งูงูปลากา แต่ว่าก็อยากเฮ็ดบุญนำเพิ่นซื่อๆ พี่น้องค่ะ ทำด้วยใจเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ทำด้วยใจ ค่ะ ผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพเจ็ดก็ยังทันนะคะพี่น้องเด้อ เจ้าภาพขี้เนี่ยค่ะ ความสง่างาม ผู้ใดฮู้โตว่าผู้งามอยากงามอีกก็มาเด้อพี่น้องเด้อ มาทำเจ้าภาพเป็นเจ้าภาพสีเจ้าภาพเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เฮาก็มาร่วมด้วยช่วยกันค่ะ นี่ก็ความสำเร็จมาจากเอฟซีแฟนช่องเบิดเปิดเลยค่ะพี่น้องค่ะ แอดพรพารวยนี่มีแต่ค่าน้ำมันค่ะพี่น้องค่ะ ความสำเร็จนี่มีได้ย้อนเอฟซีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่บ่แม่นธรรมดาค่ะ เอฟซีแฟนช่องมีแต่นางฟ้านางสวรรค์เนาะค่ะ ผู้ใดลูกหลานเทวทัตบ่ต้องคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ เอาแต่ลูกหลานเทวบุตรเทวดา ลูกหลานนางฟ้านางสวรรค์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ลูกหลานเทวทัตหยุดเลยนะคะพี่น้องค่ะ บ่ต้องคอมเมนต์มา เอาไว้เฮือนเจ้านั่นละ บ่ต้องคอมเมนต์มาให้คนอื่น นี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผลสร้างเขาขมักเขม้นนี่ เราเฮ็ดงามพร้อมพี่น้องค่ะ นี่แหละ ผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ยังทันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพิ่นก็สิรอลูกรอหลานเพิ่นมาตุ้มมาโฮมพี่น้องค่ะ ปู่ขาวนาคราชค่ะพี่น้อง ค่ะ มื้อนี้ก็บรรยากาศดีเด้อนี่ค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อ มาเด้อ เอาบุญมาฝากมาต้อนค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับลูกหลานสายญาณพญานาคทุกตระกูลทุกหมู่เหล่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หรือว่าเพิ่นก็เป็นพญานาค เพิ่นก็มีหลายสายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา มาเด้อ มาเด้อ มาตุ้มมาโฮมกันพี่น้องค่ะ เอา สุดท้ายนี้ก็ขอให้เอฟซีแฟนช่องเนาะค่ะ ปรารถนาเงินก็ให้ไหลกอง ปรารถนาทองก็ให้ไหลโฮมเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้พ่อแม่พี่น้องอย่าได้พบคนพาลสันดานหยาบ ขอให้พบพ้อแต่นักปราชญ์ชาติบัณฑิตค่ะพี่น้องค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เอฟซีแฟนช่องมันๆ นะคะพี่น้องเด้อค่ะ อย่าลืมหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ 217 นะคะ แนวทางฝากต้อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มักจัดขัดผ่านนะคะพี่น้องเด้อ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ จ้า